อ๋อวันช่วงธันวาเนาะอันนี้จบหรือยังคะน้องในเรื่องน้องฟ้าเล่นเป็นอะไรคะ รับบทเป็น
กิฟซี่ค่ะกิฟซ่ากิฟซ่าพูดผิด
คือมีความสัมพันธ์ไงกับตัวต้าวหยองในละคร
ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆแต่ว่าเล่นเป็นตัวร้าย
อ๋อเล่นเป็นตัวร้ายอ๋อเล่นเป็นตัวร้ายในละคร
เล่นเป็นตัวร้ายแบบไม่ค่อยมีสมองเท่าไหร่
ใช่ไหมครับ ไอ้หนุ่มรถไถนะทุกคนช่อง8นะครับนะต้องรอติดตามนะครับงานด้วยกันหมดน้องดู <laughs> ลองดูสิ
คนดูเยอะมาก
ขอบคุณน้องฟ้านะครับขอบคุณนะครับวันนี้นะฮะ ดูไปถ่ายรูปกับน้องกันเลยเร็วแกล้งน้อง ตัวใหญ่ มาจากอุบลเอาถ่ายให้แม่ๆหน่อยคุณนัท น้องน่ารักมากเลยทุกคนดู ตัวการ์ตูนเอาเซลฟี่ นี่นะครับ นี่ ขอบคุณนะครับ เอาคนนั้นแหละ
ดูทุกวันนะคะ
ขอบคุณครับ
เออน้องไปเกมต่อละ อ่ะแต่มา
มากเก่งมาก
<laughs> ครับ ครับ
เด็กไปเข้าแถวแล้ว
เด็กเข้าแถวแล้ว อันนี้แผนที่
เดี๋ยวเก็บ
ทุกคนมีเด็กไปเข้าแถวแล้ว
ตอนนี้มีเด็กรอเล่นเกมก่อนทุกคนครับอยากไปลองเล่นเกม เมื่อกี้เจอน้องฟ้ามิสแกรนด์สระบุรีแล้วก็ ร่วมเล่นละครกับน้องในละครนะฮะไอ้หนุ่มรถไถปลายปีนี้นะครับ ฝากแฟนๆรอติดตามได้นะฮะ สนุกสนานแค่ไหนก็รอดู อันนี้มันเป็นเกมอะไรคะ เป็นยิงปืนของอะไรญี่ปุ่นเหรอคะ อ๋อเป็นเกมญี่ปุ่น เอาอยู่บ้านเล่นเกมวันนี้ <laughs> แล้วเปิดดังไหมอยู่บ้าน ใส่ตู้ลำโพงเลยเหรอคะ เออ มีคนหลายคนแซวว่าไม่ง่วงนอนเลยนะเห็นเกมอ่ะ อ๋อเพราะถ่ายให้ดูฝั่งโน้น เห็นในเกมไทย อันนี้ มาไม่ออนทันครับวิ่ง4 คูณ 1000มาเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวสักบ่ายสองก็จะให้น้องเข้าไปแต่งตัวแล้วนะเอ้ยไม่ใช่บ่ายสองที่บ่ายโมง ก็จะเป็นว้ายน่ารักจังคุณนัท น้องๆเดี๋ยวพาน้องไปดูเดี๋ยวทุกคนขออนุญาตนอกเรื่องแป๊บนึงนะฮะน่ารักมากเลยนะครับ อันนี้โขนน้อย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในงานก่อนเนาะนี่เลย น่ารักมากเลยน้อง
แก้มอ่ะ
ใช
ทำไมชอบ่แก้มอ่ะ
นี่เลยดูน้องน้อยนะครับ โขนน้อยน่ารักมากเลย
ตาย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 ปวดตายแล้ว
<laughs> หลงน้องๆแล้ว โดนตกน้องๆแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวดูน้องๆก่อนนะอันนี้โขนน้อยนะคะ
พี่แม่เขาไปถ่ายข้างหน้า
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้คือโขนแบบน้องเก่งมากเลยเมื่อกี้ไป มองการแสดงแบบไปแต่ไม่
นี่น้องน่ารักมากเลยนั่นน่ะ
เสียดายไม่ได้ไปยืนดูนะครับแต่ว่าแบบน่ารักจริงๆนะฮะ นี่เลยนะครับนี่บรรยากาศภายในงานทุกคนครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูน้องๆทีมโขนกันก่อนเนาะ อันนี้โขนบ้านการละครเด็กๆน่ารักมากเลยครับ ดู น่ารักมาก มีครับน่าจะมีอะไรให้แสดงวันนี้คุณนัดมาอยู่ครับผม นี่ เก่งมากเลยนะครับ
เออแต่แพ้แก้ม
ใช่น่ารักมากดูยิ้มดูยิ้ม
เนี่ยน้องคนนั้นน่ะน้องคนเสื้อแดงอ่ะน่ารักมาก
ดูยิ้มแบบว่าดู
ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว นี่เลยนะ เออ เออ เก่งจัง เก่งมากเลย แล้วรำสวยมากเลยนะครับทุกคนตอนที่น้องแสดงนะครับ เก่งมากๆมากๆเลย เด็กน่ารักอ๋อ อืม น้องน่ารักมาก นี่เลยครับทุกคน ใช่ ดูน้องน้องน่ารักมาก ดูแก้ม <laughs> น้องน่ารัก เย้ ขอบคุณนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตามติดพี่ดารากันต่อทุกคนตอนนี้แบบว่า กำลังนะฮะ รอคิวใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่เด็กรออยากจะจดใจจ่อนะฮะ จะเล่นเกมตอนนี้นะครับ ซีเพโตไหม ซีเพโต ใช่ไหมคุณนัท
พอเซเปโต
เซฟอ่านมาแล้วเซปโตเหรอ
เซเปโต เปโตเลย
เซปโต เลยนะครับ อันนี้คิดว่าจะเร็วกว่าใช่ไหมกว่าที่บ้านใช่ไหม ดูเหมือนจะเร็วกว่าอยู่บ้านไหม ใช่ไหมอ๋อที่บ้านเป็นโน้ตบุ๊กเหรอหรือเป็นอะไร อ๋อ สั่งแบบนี้ไปเลย <laughs> สั่งแบบนี้ไปลงที่บ้านเลย ไม่มีเวลาเล่นเหมือนเดิมแหละ มีความตั้งใจดูอย่างมากทุกคน น้องมีความสนใจอย่างมาก <laughs> มีความตั้งใจและสนใจแบบรอดูไปอย่างมากเลยทุกคนค่ะ พี่เขามีแข่งขันหรือเปล่ามีแข่งไหม แข่งให้รางวัลไหม
มิสแกนอะไรนะ
มิสแกรนด์สระบุรีปีนี้ ใช่
2024
ใช่ใช่
ฮะ
ชื่อจริงอะไรหรอจำชื่อ
มะปรางไง
ไม่ อันนี้ปี25เนี่ยที่ปีประกวด หมายถึงจะเข้าประกวดปีนี้
เข้าประกวด
ใช่จะเป็นตัวแทนของสระบุรี อะไรนะ อยากได้ชุดพี่เขาเหรอ <laughs> ชุดพี่ผู้ชายเขาเหรออ๋อ ปีหน้าก็ตัดแบบนี้ไปเลยชุดร้องเพลงอ่ะ เอาไหมตัดชุดร้องเพลงแบบนี้ไปเลย เก๋อีกเดีแบบเนาะ ตัดชุดร้องเพลงแบบนี้ไปเลยปีหน้า
ยาว
ใช่ก็เหมือนชุดน้ำตาลตัวนั้นไม่ใช่สีเขียวอ่ะ ที่มีปีกคลุมอ่ะ ก็ถือดาบออกไปด้วยเท่านั้นอ่ะ แม่น้องก็เอาชุดนี้ <laughs> ถอดชุดร้องเพลงแบบนี้เลย <laughs> มันมาขอชุดร้องเพลงแบบนี้ได้ไหมมัน
มันเป็นลิขสิทธิ์
อ๋อใช่ไหมตัดไม่ได้ใช่ไหม อ๋อเป็นลิขสิทธิ์ของเกม ดี <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ได้ถ่ายพี่ฟ้าน่าถ่ายวันนั้น
โอ้ยแรงมาก เขาบอกว่าชอบชุดอยากได้ชุดพี่เขา อยากได้ชุดบางงานอยากได้ชุด สวยมาก แต่ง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  แต่ตอนนี้กำลังรอคิวทุกคนครับ วันนี้คุยดีๆ วันนี้ไม่หยุ่มกันค่ะวันนี้เพราะว่าเด็กถูกใจสิ่งนี้ทุกคน เด็กๆถูกใจสิ่งนี้นะครับแล้วก็ โอ้วันนี้พี่ๆศิลปินดารานักแสดงมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็คนในวงการเยอะมากวันนี้นะฮะ แต่ละเวทีนะครับ ระเบียบวาทศิลป์ ฝั่งนี้ขึ้นป้ายระเบียบวาทศิลป์แล้วนะฮะ คุณนัทดูเวลาให้น้องด้วยเด้อ ไม่อันนี้เวทีแสดง meeting น่าจะอยู่ฝั่งหนึ่งหรือเปล่าฝั่งนี้น่าจะฝั่งนี้ ตรงที่เราเข้ามาหรือเปล่าประตูสองเมื่อกี้ กี่โมงแล้ว พี่บอมเบย์มาถึงยัง อีกหนึ่งคิวครับแล้วก็ จบที่แล้วก็จะไป แต่งหน้ากันแล้วนะฮะทุกคน ใช่ อีกหนึ่งคิวนะฮะ เชิญเลยครับ ขออนุญาตนะครับครับ อะไร ลองดูทดลองดู ลุย ใช่ไหมลุย ลุยพร้อมแล้วลุย ใช่ครับ อ๋อเป็นเมือง เออ จะไปจังติดงานมาแล้วก็ตอนนี้น้องกำลังมา stream นะเล่นเกมกับพี่ๆเขาอยู่นะ เออ <laughs> มีเด็กถูกใจสุขนี้มากเลยครับทุกคน วันนี้พามา relax เต็มที่เลยนะฮะเดินรอบงานที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะครับเป็น splash เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับมันถึงว่าวัฒนธรรมต่างๆจะเป็นวัฒนธรรมด้านต่างๆทุกวัฒนธรรมของไทยเรานะมารวมกันอยู่ที่นี่นะ splash ตัวนี้แปลว่าศาสตร์นะครับศาสตร์ก็คือศาสตร์วัฒนธรรม นะฮะแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะก็คือพลังเสียงกระบอกเล็กๆนะฮะช่วยกันนะครับรวมพลังกันวันนี้ ใช่ครับวันนี้แอร์เย็นสบายมาได้เลยครับ ไม่ต้องจองบัตรนะครับมา walk in หน้างานได้เลยนะมาลงทะเบียนหน้างานได้เลยสำหรับท่านที่จะมาชมการแสดงสำหรับวันนี้แล้วก็จะมาร่วมงานของSplash นะครับอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครนะครับถนนอโศกนะก็ มาได้เลยนะครับ <laughs> ใช่ไหมพี่เขาเก่งมากเลยใช่ไหม <laughs> ไปเราไปแต่งหน้าเตรียมตัวครับ เข้าห้องแต่งตัวไปขอบคุณนะครับ ว่า เดี๋ยวจะพาไปดูในห้องแต่งตัวแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะลงไลฟ์ก่อนนะครับเพราะว่า จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับ จะต้องส่งงานส่งบัตรศิลปินนะฮะ แล้วก็ดิว